สวัสดีครับ คลิปนี้เราจะมา ดักลอบกันนะครับ นี่นะครับ เราสั่งลอบไปประมาณ2วันนะครับได้แล้ว แต่ว่า ก็ไม่คิดว่าลอบเนี่ย ขนาดเล็กของเขาเนี่ยมันจะเล็กขนาดนี้นะครับ ก็ไม่เป็นไรครับ ก็ลองดักดูก่อนนะครับ แล้วก็ อันนี้ซื้อมา2ลูกก็เดี๋ยวลงอย่างนี้ ดักอย่างนี้ ตรงนี้ ลูกหนึ่งนะครับ จากสระเรานี่ แล้วก็ออกคูน้ำ นะครับ คูนี้ก็เป็นคูนาเรานะครับสระเราเอง แล้วก็อาจจะไปดักตรงหัวนู้น ลูกหนึ่งนะครับ ก็เดี๋ยว ลองดูครับไม่เคยดักเหมือนกัน วันนี้ก็มาดักช่วงบ่ายๆนะครับ เพราะว่าของมาเราก็มาเลย ของมาแล้วก็มาดักเลยนะครับ โอเค แล้วก็เดี๋ยวมาดูกันว่า เรา จะได้ปลากันบ้างหรือเปล่าครับ นี่ครับ เดี๋ยวมาดูลักษณะรอบเนี่ยมันจะเป็น แบบเข้า2ทางนะครับ ที่สั่งมานะครับ หัวกับท้ายเลยนี่ครับ แล้วก็มีช่องเปิดนี่ช่องเปิดให้ ถ้าเราได้ปลาเราก็เปิดตรงนี้นะครับ ถ้าได้ปลา ลักษณะการดักก็ น่าจะต้องให้ ตูดกระดกออกมาหน่อยครับ เพราะว่าต้องให้ปลาหายใจใช่ไหม ผมไม่เคยดักนะครับ แล้วก็จะเอาหลักปักไว้ แล้วก็เชือกมัด เสร็จแล้วเราก็จะเอา ผักคลุมไว้สักหน่อยนะครับ โอเค ไม่น่ามีอะไรมาก น่าจะประมาณนี้นะครับ ก็เดี๋ยว พรุ่งนี้ว่ากันอีกทีนึง แต่ยังคิดอยู่ว่า เราจะดักฝั่งนี้ หรือว่าฝั่งนู้น งงง ถ้าดักฝั่งนี้ มันก็จะแจ้ง โล่งโจ้ง แต่ถ้าดักฝั่งนู้นปลาก็จะเข้ายากหน่อย เพราะว่า เราดักปากท่อ เดี๋ยวมาดูกันอีกทีครับ โอเคครับ ลูกแรกเรียบร้อยแล้วครับ ลอบก็ เรากระดกตรงท้ายขึ้นมาให้มีอากาศหายใจให้ปลาหน่อยนะครับ แล้วก็หาผักบุ้งมาสุมนะครับ ให้ไม่เป็นจุดเด่นนะครับ หรือเป็นจุดเด่นก็ไม่รู้ครับ เพราะว่าตรงนี้มันโล่งๆแล้วอยู่ๆตรงนี้มีผักเฉยเลย นะครับ โอเค ก็ หนึ่งลูก เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวไปตรงหัวสระอีกลูกนึงครับ เดี๋ยวไปดูก่อน ทำเลเป็นยังไงครับ โอเคครับ โอเคครับ ก็ รอบลูกที่2ก็ดักเสร็จ สิ้นเรียบร้อยแล้วครับนี่ครับ ก็เป็น ทางน้ำไหลครับ คูนาเราเหมือนเดิมครับของเราด้านบนนะครับ นี่นาแล้วก็คูน้ำด้านบนนะครับน้ำก็ไหลเข้าสระนะครับ อันนี้เราก็เอาผักบุ้ง ปกปิดไว้แล้วก็